เปิดกล้องถ่ายทำกันแล้วค่ะกับละครเรื่องใหม่ดุจเล่ห์ดาวลวงจากค่ายดาราวิดีโอ ได้พระเอกไต้ฝุ่น ตากเพชรประกบคู่มิ้นชิ เสฏฐนันท์เรียกว่าตั้งแต่เปิดโผหลายคนก็เริ่มเห็นเคมีความน่ารักของคู่นี้กันแล้ว งานนี้เส้นทางบันเทิงไปเก็บภาพเบื้องหลังมาให้ชมกันค่ะ คู่นี้เข้าฉากด้วยกันวันแรกก็ดราม่ามาเลยไต้ฝุ่นต้องไปเรียนต่อต่างประเทศ ส่วนมิ้นชีที่มาส่งก็ร้องห่มร้องไห้ เป็นอีกหนึ่งฉากเรียกน้ำตาจากแฟนๆได้แน่นอน เบื้องหลังทั้งคู่เล่นรับส่งอารมณ์กันได้ดีจนพระเอกอดแซวไม่ได้ว่าชีวิตจริงเคยไปส่งใครแบบนี้หรือเปล่าคะเนี่ย
ก็ค่อนข้างหนักอยู่ค่ะ
ขี้แงมากครับร้องเก่งมาก เดี๋ยวนี้ ร้องเพลงครับ เดี๋ยวนี้เก่งแล้วสั่งได้ซ้ายขวาห
หรอั
วตาหางตาเนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยวเขาไปดูในละครจริงแล้ว
อะไร <laughs> น้องร้องไห้เก่งมากแต่จริงๆน้องเป็นคนอารมณ์ดียิ้มเก่งหัวเราะเก่ง อย่าให้หลุดเลยนะถ้าแบบ
แหมไม่นี่เลยเนาะตัว
พอกัน
ก็พยายามแบบเขาเรียกว่าอะไร adapt กับชีวิตจริงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ไม่เราก็แบบ
แล้วมีพิรุธด้วยนะ ตัวเหลวเลยนะ ยิ้มยิ้มเห็นเหงือกเลยอ่ะ
ไม่มี ก็
เขาถามว่าไปส่งใครไม่ได้บอกว่ามีอะไรเลยร้อนตัวล้วนๆมีพิรุธละหนึ่ง
ไม่ อันนี้คือเอาประสบการณ์จริงมาเล่นปะคะ
โอ้พี่จบมา10 กว่าปีแล้วจ้ะมีแต่พอย้อนกลับไปเล่าแล้วน้ำตาจะไหล ก็ยังไงฝากให้กำลังใจเราสองคนด้วยนะครับสำหรับฉากนี้เพราะว่าฉากนี้เป็นฉากเรียกน้ำตาฉากหนึ่งเหมือนกันเป็นฉากแห่งความเศร้าโศกที่เราต้องจากกันก็จะมาลุ้นกันว่าหลังจากเรียนจบแล้วเนี่ยจะกลับมาเจอกันหรือเปล่าหรือว่าจะมาลงเอยกันแบบไหนในครั้งนี้ครับ
ดุจเล่ห์ดาวลวงกำลังเดินหน้าถ่ายทำกันเต็มที่แฟนๆรอติดตามกันได้ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ